Channel นะคะช่องแอดเร่นะคะ อ่ะคุณยายมาแล้วนะคะสูตรคุณยายเข้าเลขหน้านะคะ แล้วก็เลขเด่นเด่นหกนะคะ
เอ้ยหนาวท่านผู้ชม
ค่ะช่องลาวห้าห้า channel นะคะท่านผู้ชมคะตามต่อสูตรหวยคุณยายนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศนะคะท่านผู้ชมคะสูตรก็ มีเข้ามีหลุดนะคะที่ผ่านมาคุณยายงวด ผ่านมานะคะคุณยายเข้า เอ่อชุดหน้านะคะหนึ่งสองนะคะ เลขเด่นเข้าหกนะคะท่านผู้ชมคะบางท่านอาจจะว่าคุณยายไม่ได้ให้เลขเด่นเลขเด่นคุณยายให้ที่สูตรตรงนะคะ
ไปเข้าหน้า
ตัวนี้ก็คือสูตรตรงนะคะชุดสามตัวคุณยายให้ที่สูตรหางหมานะคะคุณยายจะลงสามสูตรนะคะ ส่วนเอสเรลงสูตรเดิมแล้วก็สูตรใหม่ นะคะ
สูตรหางหมานะคะ หกหก เรียงเลยยังให้ดูจิ
สูตรหางหมานะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ
โอ้ยมาตัวใหญ่แท้ <laughs> แปดสามห้าศูนย์
สูตรก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาเป่าอยู่บ่ในจอมมันคือเจ็ด เอาโลดเนาะเด้เนาะเจ็ดเจ็ด
นะคะ
เพราะวันอยู่จอมมันเด้ ต้องเอา เจ็ดแปด
ค่ะลุ้นกันนะคะว่าจะเปิ้ลต่องวดไหมนะคะเนาะ
อืม
อ่ะ สูตรของคุณยายนะคะเข้าเลขเด่นแล้วก็เข้าหนึ่งสองตรงๆเลขหน้านะคะ
อืม เขาก็ว่าเอาแต่เจ็ดเจ็ดอยู่เทิงดอก กับเก้าแปด
ค่ะ
จับเก้ามาใส่แปด
อ่ะสามตัวด้วยนะคะคุณยายที่สูตรหางหมาคุณยายจะให้สามตัวด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณยายให้เสร็จก่อนแอดจะย้ำอีกทีหนึ่ง
อ้อ บ่อันนี้ดอกเว้ย เอาตัวเด่นอยู่บ่ หางหมา บ่ล่ะเนาะ
ค่ะให้สามตัวค่ะคุณยาย
หางหมา
อืม
สามตัวก็สิจับลงไปเถอะ
เจาะสามตัวเลย
หกเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
สองสามแปด
ค่ะอ่ะ มาชมกันนะคะว่าในสูตรบนมีตัวไหนบ้างนะคะมีสามแปด สี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งในชุดนะคะชุดล่างเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะคะเผื่อใครชอบเบิ้ลต่องวดเนาะ คุณยายเจาะมามีสามแปดห้าศูนย์
<coughs>
เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เก้าแปดนะคะสามตัวหกเจ็ดเจ็ด แล้วก็สองสามแปดนะคะ